ความเข้าใจทางภาษานั้นคลาดเคลื่อนค่ะ ขณะที่นักวิชาการนั้นเห็นว่าเป็นการลื่นไหลของภาษาที่สะท้อนภาพสังคม ควรที่จะรู้ทันความเปลี่ยนแปลงค่ะ
ที่เธอตรงเข้ามาทักเพราะฉันน่ารักใช่มิใช่มิแล้วที่เข้ามาใกล้ๆเธอคิดอะไรใช่มิ
หากไม่รู้ว่าชิมิแปลว่าอะไร แต่จากเนื้อหาของเพลงนี้ก็น่าจะทำให้คนฟังเดาได้ว่าชิมิก็คือคำว่าใช่ไหมนั่นเอง ชิมิเป็นหนึ่งในศัพท์วัยรุ่นที่ใช้สื่อสารกันทางอินเทอร์เน็ต มักดัดแปลงจากคำเดิมที่มีอยู่แล้ว ให้สั้นลงหรือยาวขึ้นโดยเจตนา แต่ยังคงมีความหมายเดิม เช่นคำว่า งุงิ คริคริ หุหุ เหอเหอ เดี๋ยว จริงๆ มากๆ อันนะ เจงเดทำไมหลา เทพขิงขิง ชิวชิว เมาส์ และอีกหลายร้อยคำในโลกของวัยรุ่น อันเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงปรับไปและความลื่นไหลของภาษา คำเหล่านี้ส่วนหนึ่งอธิบายไว้ในเว็บไซต์ไร้สารานุกรม ซึ่งรวบรวมศัพท์แสลงที่ได้รับความนิยมโดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่น
ชิมิเหรอก็พวกผมไม่ค่อยใช้ครับ จะเป็นส่วนมากจะเป็นพวกผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
เด็กไอ้พวกเด็กแว้นนะครับ จะใช้กัน
ก็ <laughs> น่าจะแปลแบบใช่ไหมอะไรอย่างนี้ครับแบบใช่ป่ะใช่ป่ะอะไรประมาณนี้ครับ
ไปกันเถอะวรณัฐ
ชื่อของภาพยนตร์เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการสื่อสารโดยใช้ภาษาที่เข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย อย่างภาพยนตร์เรื่องหอแต๋วแตกภาคล่าสุด มีคำตามว่าแหวกชิมิ ซึ่งรองนายกรัฐมนตรีไตรรงค์สุวรรณคีรีเห็นว่าเป็นคำที่ไม่เหมาะสม อาจทำให้ภาษาเสื่อมและวิบัติได้
ว่าภาษาเนี่ย มันเป็นสิ่งมีชีวิต คนยังใช้อยู่เนี่ยมันก็ใช้มันก็คิดกันไปได้อะไรไปได้ เพราะฉะนั้น ผมออกจะเห็นต่างกับคนอื่นตรงที่ว่า สามารถใช้ได้แต่ว่าใช้ในโอกาสใด
ราชบัณฑิตยสถานมีแนวคิดที่จะรวบรวมศัพท์ใหม่ โดยเฉพาะคำที่ปรากฏตามสื่อ และเป็นที่นิยมใช้กันในหมู่วัยรุ่น โดยเห็นว่าคำแสลงนั้นมีธรรมชาติที่เกิดเร็วและไปเร็ว หากไม่มีบันทึกไว้ คนรุ่นต่อไปอาจไม่เข้าใจ เมื่อย้อนกลับมาศึกษาประวัติศาสตร์
นะชิมิมันก็เหมือนความหมายว่ามันเป็นความน่ารักของเด็กที่มันบูรณาการเอาวัฒนธรรมต่างประเทศเข้ามาด้วยเนี่ยผมคิดว่ามันก็มองในมุมหนึ่งเราต้องยอมรับว่าโลกตอนนี้มันไม่อยู่ตามลำพังแล้วมันก็ต้องยอมรับในบางเรื่องเราจะไปห้ามเขาจะปิดกั้นก็ไม่ได้มันก็มองถึงเรื่องจินตนาการความคิดสร้างสรรค์เพียงแต่ว่าต้องไม่ให้คำบางคำไปอธิบายสิ่งที่ไม่ดีที่เขาเป็นอยู่นะครับ
แฟนถามหนักกี่โลอยากได้เบอร์โทรชิมิชิมิแล้วถาม
ภาษาเป็นเครื่องมือสื่อสารที่สำคัญของมนุษย์ เมื่อสังคมเปลี่ยนไป เป็นธรรมดาที่ภาษาย่อมเปลี่ยนแปลง การอนุรักษ์รูปแบบและความหมายของภาษา แม้จะมีความสำคัญ แต่หากขาดความรู้เท่าทันในภาษา ก็ไม่อาจทำให้การสื่อสารประสบความสำเร็จได้
ยังไงออกกันไหน ดี ซิมิคะซิมิคะซิมิซิมิคะ
มาดูกันที่ข่าวต่างประ